ผมพาทุกคนมาทัศนศึกษาที่โรงเรียนเก่าป.3 ดูนักเรียนซิมีกี่คนชายมี6หญิงมี1รวมกันเป็น3แล้วก็มาเรียน3หญิงก็มาเรียน1หญิงมาครบเพราะว่าหญิงมี1คนรวมกันเป็น3บอกเลยนะสมัยพี่เนี่ยมีชั้น2แต่ไม่มีชั้น1ชั้น1มาทีหลังแต่ชั้น2มีอยู่แล้ว
แล้วมันไม่ถล่มลงมา
ไม่มีชั้น1แต่มีชั้น2เพราะว่าชั้น2เนี่ยสร้างแล้วแต่ชั้น1ยังไม่ได้สร้างเคยไหมแอบดูหำเพื่อนข้างๆเนี่ยเคยไหม
เคยครับ
อันนี้ควรอยู่ขยะอะไรกล่องกระดาษขยะรีไซเคิลขยะอันตรายขยะเปียกขยะทั่วไป
ขยะ
ขยับ
ทุกคนครับวันนี้ผมพาทุกคนมาทัศนศึกษาที่โรงเรียนเก่าไม่ใช่ว่าทัศนศึกษาอะไรพาทุกคนมาดูโรงเรียนเดิมสมัยตอนที่ผมเนี่ยอยู่ชั้นประถมนะทุกคนอยู่ตั้งแต่อนุบาล1ถึงป.6 แต่ตอนนี้ไม่มีอนุบาล1แล้วอนุบาล2แล้วก็อนุบาล3แล้วก็1 2 3 4 5 6ไปเลยนะฮะประตูก็ปิดหมดนะปิดหมดเลยถามว่าเข้ามายังไงผมปีนรั้วเข้ามาอุ้ยเกือบ10 ปีแล้วนะเนี่ยที่ผมจบจากที่นี่นะทุกคน เฮ้ยนี่ห้องวิทย์นะทุกคนเห็นโลกไหมโลกทั้งใบอ่ะเนี่ยกลมๆเนี่ยไอ้โลกเนี่ย ไอ้หน่วยกลมๆนี่เป็นห้องวิทย์นะทุกคน อันนี้ล็อกประตูฮะไปไม่ได้ ประตูถูกล็อก อันนี้น่าจะเป็นชั้นป.4 ป.4 ป.4 ป.6 ป.5 นะฮะป.3 ป.3 ดูนักเรียนซิมีกี่คน ชายมี6หญิงมี1รวมกันเป็น3แล้วก็มาเรียน3แล้วก็ หญิงก็มาเรียน1หญิงมาครบเพราะว่าหญิงมี1คนรวมกันเป็น3แล้วก็ชายก็มา3หญิงไม่มา อ๋อหญิงไม่ขาดอันนี้เป็นขาดเรียนอันนี้มาเรียนอันนี้จำนวนนักเรียนโอ้ยดีนะมีตารางบอกแบบนี้ทุกห้องเลยสมัยก่อนผมไม่มีป.1 ป.1 นะฮะป.1 มีชายทั้งหมด11มีหญิง5รวมกันเป็น16ขาด3มา6อะไรนั่นแหละก็มาเรียน โอเคฮะ ห้องเนี้ย ห้องประถมศึกษาปีที่2หรือห้องป.2 เนี่ยก็จะเป็นไอ้อะไรนะห้องคอมนะสมัยก่อนเป็นห้องคอมเป็นอะไรแต่ตอนนี้ห้องคอมน่าจะย้ายแล้วแหละ1 2 3 4 5 6อยู่อาคารนี้อาคารเดียวเฮ้ยสุดยอดจริงๆแต่สมัยก่อนเนี่ยบอกเลยว่าสมัยประถมนะ เห็นไหมเห็นรถเครื่องที่ขับไหมนั่นแหละโซนแถวนั้นก็จะเป็นอนุบาลจะอยู่ตรงนั้นแล้วก็อนุบาล2อนุบาล1อนุบาล2แล้วก็ป.1 ป.2 ป.3 จะอยู่ตรงนั้นแต่ตอนเนี้ยย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วว้าวโคตรเจ๋ง จานสามหากษัตริย์นี่ยังอยู่เหมือนเดิมนะมีทั้งทูมีทั้งส้มมีทั้งไอ้น้ำเงินเป็นอาคารที่บอกว่าแต่ก่อนเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นห้องสมุด ผมยังจำได้เลยสมัยนั้นนะแม่คือมันเป็นอะไรที่ตอนที่ผมอยู่มีนักเรียนประมาณ120คนเลยบอกเลยโคตรเท่สมัยนั้นนะอยู่ป.6 ได้เป็นประธานนักเรียนแม่งสง่าผ่าเผยยศเต็มไหล่เต็มบ่ามีเหรียญเต็มหยอกให้หยอกอะแต่เป็นประธานจริงก็จะแต่ตอนนั้นนะห้องสมุดเนี่ยจะไม่มีเสาด้านล่าง งงไหมห้องสมุดไม่มีเสาด้านล่างก็คือว่าเสาเนี่ยเพิ่งมายกใช้เครนยกขึ้นจริงๆมันจะเป็นอาคารไม้เนี่ย ต่ำลงมาแต่ไม่มีเสาด้านล่างนะตรงนี้ก็ยังไม่มีห้องด้านล่างอะไรตรงนี้ใช้รถยกเนี่ยยกอาคารขึ้นตืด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  ก็คือใช้รถเครนใหญ่ๆนี่แหละยกขึ้นแล้วก็มาเสริมเสาด้านล่างอันนี้จริงอันนี้จริงอันนี้ก็จะเป็นห้องคอมพิวเตอร์อ๋อห้องคอมพิวเตอร์ย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะ แม่ เห็นคอมไหมฮะทุกคน คอมใหม่เลยอะคอมยังใหม่เลย สมัยก่อนนี้ที่ผมอยู่เนี่ยจะเป็นคอมแบบเคสมีเคสแล้วก็มีจอเป็น PCU อะไรแบบนั้นนะแต่อันเนี้ยเป็นคอมตั้งโต๊ะเฉพาะไม่มีเคสเลยไม่มีอันนี้เลยโลโลอู้อู้ วิมีเสียงสะท้อนด้วยแม่ อันนี้ก็ ห้ามสูบบุหรี่นะห้ามสูบบุหรี่ บอกทำไมอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะห้องน้ำจะอยู่ใต้บันได นะ อันนี้ก็จะบอกจำนวนหมดเลยอ๋อเป็นชั้นอนุบาล3นะฮะที่ผมบอกว่ามีอนุบาล3อนุบาล3มีทั้งหมดแค่6คนเองทุกคน มี ชาย4หญิง2แล้วก็มาเรียนขาดเรียนอะไร รอยัง เนี่ยไม่ได้เดี๋ยวสาวๆนักเรียนเห็นจะไม่ได้ ไม่ฮะวันนี้เป็นวันหยุดนะฮะเป็นวันครูตอนนี้ก็น่าจะเหลือประมาณแค่60คนนะฮะทุกคนนักเรียนชั้นนักเรียนประถมนะฮะสมัยอยู่มี120แต่ตอนนี้มันเริ่มทยอยหายจากห้องผู้อำนวยการแต่ตอนนี้เปลี่ยนยกชุดละครูที่เคยสอนผมตั้งแต่เด็กก็เกษียณผอ.ที่เคย ดำรงตำแหน่งอยู่นี้ ก็เกษียณหมดตอนนี้ก็มีครูใหม่เข้ามายกชุดเลยทั้งโรงเรียนอันนี้เราก็เดินมาด้านหลังอาคารป.6 เนี่ยป.5 ป.6 เนี่ยจะเรียนกับวิชาศิลปะนะฮะก็จะเรียนผ่านสื่อโทรทัศน์ทีวีอะไรประมาณนั้นแหละก็จะมีอะไรนะที่โรงเรียนหัวหินอะไรที่เขาถ่ายทอดอะไรออกช่องโรงเรียนของเขาเรียนศิลปะก็จะมีครูศิลปะเรียกว่าลูกลูกทำแบบนี้นะเขียนแบบนี้นะลูกเขียนแบบนี้นะลูกวาดแบบนี้นะตอนแรกเราวาดวงกลมก่อนนะลูกนะแล้วก็แรงเงานะลูกนะแล้วก็ใส่สีเข้าไปนะลูกนะขีดเส้นขีดอะไรจนได้วิชาฉายานั้นว่าเรียนวิชาลูกลูกก็คือวิชาศิลปะแหละคือไม่เรียกว่าศิลปะฮะวิชาลูกเพื่อนถามว่าเรียนวิชาอะไรอ๋อตอนเที่ยงนี้เรียนวิชาลูกๆทุกคนจะรู้หมดว่าคือวิชาอะไรมันคือวิชาศิลปะแหละเพราะว่าคนที่อยู่ในคลิปอะชอบพูดว่าลูกลูก เขาจะจับเราไหมนะเหมือนกับเรามา ขโมยโรงเรียนยังไงไม่รู้นะเมื่อกี้ผมอยู่ฝั่งนั้นไงผมเห็นว่าตรงนี้มันเปิด เนี่ย เอา เนี่ยเป็นคอมแบบนี้หมดเลย อ๋อคือเขาระบายให้ตัวนี้ออกนะฮะ ก็คิดว่าทำไมปิดไม่สนิทอ๋อคือเขาระบายเนี่ยน่าจะเป็นซอฟต์แวร์อินเทอร์เน็ตอะไรสักอย่างเวลาฝนตกก็ระวังด้วยเด้อครูเวรมาดูแลด้วยนะเดี๋ยวถ้าฝนสาดเข้าไปมันอาจจะทำให้เครื่องพัง คขทชเอาจริงๆเลยไม่เคยใช้เน็ตในเนี้ยมันใช้ได้จริงไหมเนี่ยแถวในหมู่บ้านก็เห็นมาตั้งกันหลายตู้อยู่นะในหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านมาตั้งตั้งตั้งแล้วก็ใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างเนี่ยโอ้อันนี้ก็เป็นด้านหลังสมัยนั้นจะเป็นอาคารห้องพัก เป็นบ้านพักครูนะเป็นบ้านไม้ตั้งอยู่ตรงนี้หนึ่งหลังตั้งอยู่ตรงนี้หนึ่งหลังก็พากันมานอนเล่นตรงนี้แหละใต้ถุนอาคารบ้านไม้นี่แหละ ไม่มีเรียนไม่มีอะไร ครูไม่สอน มันว่างพากันมานอนเล่นใต้บ้านไม้ตรงนี้แต่ตอนนี้ถูกรื้อออกแล้ว แล้วส่วนตรงนั้นสมัยที่ผมอยู่ตรงนี้จะเป็นแปลงผักยาวไปถึงนู่นถึงหลังโรงอาหาร ร่องน้ำตรงนี้สมัยก่อนบอกเลยว่าทุกคนต้องมาเล่นเพราะมันจะมีน้ำไหลผ่านแล้วก็พากันมาสร้างเขื่อนกั้นน้ำจนชาวนาที่อยู่ปลายนานู่นเดือดร้อนต้องคอยน้ำมันสะดุดตรงไหนสะดุดตรงไหนสะดุดตรงไหนแล้วก็มาเจอเขื่อนน้ำของเราที่เรากั้นไว้ สมัยนั้นทำไปได้นะแล้วก็เท้าเป็นขี้โคลนเท้าเป็นอะไรแล้วก็ครูอนุบาลครูจับได้ถูกไปยืนหน้าห้องยืนเป็นกระต่ายสองขาแห่ขาเดียวยืนเป็นกระต่ายขาเดียว อยู่หน้าห้อง นะครูลงโทษเอาไม้ฟาดอย่าไปเล่นมันอันตราย แต่ก็ยังเล่นกันอยู่ฮะก็มาสร้างเขื่อนสร้างอะไรเพราะตอนนั้นมันมีบ้านพักอยู่ตรงนี้ไงบ้านพักเป็นบ้านไม้แต่ยังไม่ได้รื้อตอนนั้นแล้วก็มีน้ำไหลผ่านแล้วก็มาเล่นอะไรกันตรงนี้แหละ ตามภาษาเด็กหล่อๆอย่างผมโอ้โหทุกคนมีรถรับส่งด้วยสมัยนั้นไม่มีนะรถรับส่งผมยังขึ้นรถลุงเสิร์ชอยู่เลยฮะแม่สุดยอดจริงๆมีรถรับส่งนะเป็นรถนะน่าจะเป็นรถของโรงเรียนหรือเปล่าฮะรับส่ง โอ้ยพระนะฮะสาธุ งวดวันพรุ่งนี้ขอให้ถูกหวยด้วยเทินนะอันนี้ก็จะเป็นพระที่น่าจะอยู่ด้านหลังมันจะมีพระอยู่ด้านหลังนู่นนะฮะแล้วก็ย้ายมาตั้งไว้ตรงนี้นะฮะไม่รู้ว่าโรงเรียนไหนยังทำอยู่บ้างไหมที่แบบว่าเรียกเลขที่หรือว่าวันนี้เป็นคิวของป .4 ปหรือว่าป .5 ป .6 เนี่ยก็จะจับคู่เลขที่แล้วก็เอาพากันไปเชิญธงก็จะเป็นชายหญิงนะเชิญธงขึ้นสู่ยอดเสาตรงนี้ก็จะเป็นสนามที่เขียวชอุ่มเน้นคุณธรรมนำวิชาการภาษาไทยไทยก็คือสิ่งแวดล้อมอันนี้ผมจำได้เลยอุ้ยอันนี้ก็หน้าเสาธงนะฮะก็จะเชิญชายหญิง ออกไปเชิญธงนักเรียนก็จะยืนเข้าแถวตรงนี้ ครูประจำก็จะมายืนพูดตรงนี้ แล้วสมัยนั้นบอกเลยว่าตอนที่เป็นประธานนักเรียนเนี่ยคือทำไมคือตอนนั้นอ่ะคือขยันมาเช้าเกินนะไม่รู้ว่าไปถูกอกถูกใจอะไรขยันมาเช้าก็ต้องมาเซตไมค์มาเปิดเพลงบรรเลงอะไรเนี่ยมันจะมีลำโพงหรือเป็นจุดเป็นจุดไม่รู้ตอนนี้หรือออกหมดยังนะก็จะมีเพลงบรรเลงตอนเช้าเปิดเพลงนะเปิดเพลงบรรเลงถึงเวลาใกล้ 8 โมงแล้วก็เรียกนักเรียนมาเข้าแถวตรงนี้เป็นความประทับใจอย่างหนึ่งเลยเขาบอกเอ้าทำไมศาลพระภูมิมีสองที่นะตายแล้วศาลพระภูมิมาอยู่ใหม่ อันนั้นศาลพระภูมิเก่านะสาธุ เนี่ยสมัยนั้นก็จะเป็นตรงนี้มันเป็นห้องอนุบาล1อนุบาล2ก็เดินจงกรมตรงนี้ตื้อตื้อตื้อไปแต่ตอนนี้หน้านะไม่มีแล้วนะสมัยนั้นก็จะเป็นครูอนุบาลสอนให้เดินจงกรมเวลาหลังเข้าแถวเสร็จนะฝึกสมาธิเดินไปแล้วก็ไปที่ต้นไม้ใหญ่ แล้วก็เดินวนกลับมา ระลึกถึงความเก่าความหลังนะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นชั้นอนุบาลนะเป็นเครื่องเล่นอนุบาลต่างๆมียีราฟมีม้าลายผมยังเรียกไม่ถูกเลยมันคือของเล่นอะไรนะที่มันเป็นกรงโลกนะฮะส่วนตรงนั้นสมัยก่อนที่เป็นบ้านหลังคาตรงนั้นจะเป็นร้านขายของขายเด็กอนุบาล แม้เครื่องเล่นบางเครื่องเล่นนั่นก็ตั้งแต่สมัยผมเลยนะฮะทุกคน ยังไม่เปลี่ยนเลยเวลาผ่านไปเป็น10 กว่าปีอะสแตนเชียร์ตรงนี้ยังอยู่ตั้งแต่สมัยผมอยู่เลยนะฮะเป็น10 กว่าปีแล้วนะฮะสมัยที่ผมอยู่มันเป็นสีน้ำเงินแต่อันเนี้ยเครื่องเล่นอันเนี้ยไอ้อันนั้นมันหายแล้วมันจริงๆมันจะมีถังน้ำมันนะเป็นถัง แล้วก็ลงขึ้นตรงนี้แล้วก็ผ่านถังน้ำมันแล้วตรงไอ้ด้านข้างตรงนี้มันจะเป็นที่สไลด์ลงวืบก็ขึ้นตรงนี้แล้วก็ผ่านถังแล้วก็สไลด์ลงวืดวืดวืดนะฮะชิงช้าตัวนั้นก็ยังอยู่เลย ที่บอกว่า หัวอะไรนะหัวแตกไปไม่รู้จำไม่ได้เพื่อนคนไหน สมัยที่ผมอยู่นะเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยต้นนี้ยังไม่มีนะทุกคนเนี่ยต้นมะละกอต้นนี้ยังไม่มีสมัยนั้นบอกเลยว่าเปลี่ยนไปเยอะมากแต่ต้นไม้เนี่ยมีอยู่ แล้วก็ส่วนตรงนี้เป็นที่ล้างหน้าก็ละอ่อนทุกคนเนี่ยผมเชื่อว่าต้องเคยเข้ารอดไปเล่นตรงเนี้ยเพราะมันเป็นช่องไงก็เดินทำตัวผอมๆแล้วก็เดินผ่านไป ทำตัวผอมๆเคยเดินผ่านไปใครผ่านไม่ได้ถือว่าอ้วน นะแล้วบางคนก็ปีนต้นไม้ขึ้นไปเล่นบนหลังคาส่วนตรงนี้ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นโรงอะไรสักอย่างนี่แหละที่เขาเอาไว้บ่ม เพราะพวกยาสูบยาอะไรนะแต่ตอนนี้ คิดว่าน่าจะไม่ได้ใช้งานแต่ถ้าทำเป็นคาเฟ่เนี่ยผมว่าสุดยอด ภาพมันงามนะทุกคนดูภาพสวยมาก ทุกคนนะตอนนี้เราก็มาเจอน้องนะฮะที่อยู่โรงเรียนนะฮะน่าจะเป็นน้องเขามาเที่ยววันหยุดนะฮะไม่มีที่ไปนะฮะไม่มีที่ไปก็จะมาเที่ยวโรงเรียนตรงนี้นี่ก็จะเป็นกิจกรรมนะที่ทำความสะอาดร่วมกันนะฮะได้มีส่วนร่วมในการทำความสะอาดไม่มีการเถียงตีกันก็ช่วยกันทำความสะอาดด้วยดีนะฮะช่วยกันทำความสะอาดดีมากเลยเป็นแบบอย่างที่ดีของโรงเรียนนะฮะ เป็นภาพที่น่ารักมากน้อง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพาพี่ทัวร์รอบๆโรงเรียนอันนี้เราเป็นนักเรียนของที่นี่เลยอยู่ปอะไรกันแล้วนี่
ครับ
ป.6 ครับ
ป.6
โอ้โหครับ
อุ้ยเท่ากันเป็นแฟนกันไหม
ไม่ใช่
ไม่ได้
อ๋อไม่ใช่เนาะไป
ครับ
แต่บางครั้งก็อาจจะแอบจะเป็นก็ได้นะครับ
ว้ายอันนี้เรากวาดเสร็จยัง
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วเหรอ เสร็จยัง
เสร็จแล้วครับ
เอาดีๆเสร็จยัง
เสร็จแล้วครับ
ยังครับ
โอเคเป็นภาพร่วมมือร่วมใจกันดีมากไปเอาไม้กวาดวางก่อนแล้วพาพี่ทัวร์รอบอาณาเขตไอ้สมัยพี่เนี่ยคือต้องมีชายหญิงเชิญคู่ไปไม่รู้ว่าชายอยู่ขวาหญิงอยู่ซ้ายอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วเนี่ยก็เชิญเข้าไปจับคู่กันเชิญธงขึ้นสู่ยอดเสา
ไม่ใช่ครับผู้หญิงต้องยืนอยู่บนเสานู่นครับแล้วชักธงลงมา
ผู้หญิงอยู่บนเสาแล้วชายอยู่ด้านล่าง
ครับ
ไป เราไปกัน อันนี้จะพาพี่ไปจุดไหน
จะไปตรงห้องน้ำครับ
ไปหลังโรงเรียนที่เลี้ยงปอกกบและ
เฮ้ย
เลี้ยงปลาครับ
มีอะไรนะมีบ่อกบ
และปลาครับ
ครับ
อ๋อเดี๋ยวพาพี่ไปดูห้องน้ำก่อน <laughs> อันนี้เป็นร้านค้าสหกรณ์ใช่ไหมสมัยพี่เลยสมัยพี่ก็เป็นร้านค้าตรงนี้แหละ แล้วก็มีคนขายอยู่ด้านในแล้วก็มีขนม
เพราะต้องมีอยู่แล้วครับถ้าไม่มีคนขายจะเอารายได้ที่ไหนมา
อันนี้โรงอาหารเนาะใช่ไหมโรงอาหารชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่าโรงอาหารกับข้าวอร่อยไหมโรงอาหาร
<coughs> หลายอย่าง
หลายอย่างเนาะวันหนึ่งเราก็กินหลายอย่างอันนี้เป็นห้องใหม่บอกเลยนะสมัยพี่เนี่ยมีชั้น2แต่ไม่มีชั้น1ชั้น1มาทีหลังแต่ชั้น2อ่ะมีอยู่แล้ว
แล้ว มันไม่ถล่มลงมาเหรอพี่
ไม่เอาจริงๆสมัยที่พี่อยู่อ่ะไม่มีชั้น1เอาจริงๆไม่มีชั้น1แต่มีชั้น2เพราะว่าชั้น2เนี่ยสร้างแล้วแต่ชั้น1ยังไม่ได้สร้าง
มันก็ถล่มพี่
โอ้ยเนี่ย
เนี่ยพี่โรงเรียนสร้างเนี่ยไม่มีซองขนมสักที
แกนักเรียนที่นี่ร่วมไอ้ตรงนี้เป็นบ่อขยะเนาะลุงพานลงก็จะกวาดมารวมไว้ตรงนี้
ก็ อ๋อไม่ใช่ครับนักเรียนกวาด
ฮะ
นักเรียนกวาดครับ
นักเรียนกวาดลุงพานลงช่วยกวาดด้วย
ไม่ช่วยนะครับผมเขากวาดเอง
ไม่ใช่ครับ
อุ้ยอย่าพูดดังอยู่แถวนี้ไหมนั่นไป
อยู่ที่ห้องครับ
นะอันนี้เป็นห้องน้ำเนาะห้องน้ำเอาจริงๆเคยไหมเคยไหมเคยไหมแอบดูหำเพื่อนข้างๆเนี่ยเคยไหม
ครับห้องน้ำ
เคยครับ
เคยครับ
ต้องก่อขึ้นสูงอีกนิดหนึ่ง
นั่นแหละ มาแล้ว
ก่อขึ้นสูงอีกนิดหนึ่ง
นะครับผมก็จะประมาณนี้
แล้วก็ไงยืดอ๋อแล้วก็ยืดพอกันครับ
ดูกัน
ดี อ๋อแล้วห้องน้ำอันนี้เป็นห้องน้ำอุ้ยสูงเท่าพี่เลยห้องน้ำ สูงเท่ากันเลย
ไปได้ด้วยนะครับ
มีไฟด้วย
มันได้บินได้แล้วเหมือนกัน
นะครับดูครับ ดูครับ
ห้องน้ำโอเคอุ้ยสะอาด
ดูครับโอ้โห ห้องนี้หนักนะพี่
ฮะ
ห้องนี้สะอาด
สะอาด
โอ้
สะอาดไปสะอาดไปเดี๋ยวพาพี่ไปดูโซนอื่น
พี่
พาพี่ดูโซนอื่น นะ แล้วก็นี่ถังขยะเราก็แยกกันมีถังขยะเปียกถังขยะแห้งแล้วก็ถังขยะรีไซเคิลเดี๋ยวพี่มีเกมให้เล่น
ที่จริงมันไม่ได้แยกนะพี่มันก็เอาใส่ขยะเหมือนกัน
อันนี้ อันนี้ควรอยู่ขยะอะไรกล่องกระดาษขยะรีไซเคิลขยะอันตรายขยะเปียกขยะทั่วไป
ขยะ
ขยับเปียก
เปียกครับ
ครับ
ไม่เปียกนะพี่
ขยะเปียกเหรอ
ใช่มันเปียก
เนาะเนาะ
ครับ
เนี่ยไอ้ตรงนี้ สมัยก่อนนี่ไอ้ตอนเนี้ยยังมีแบบมีเวรล้างถ้วยล้างชามอะไรแบบนี้ไหม
มีครับมันจะมีกระดาษ
มีครับ
มีเหรอ
อยู่ข้างบนครับ
ครับ
อ๋อมีเป็นเวรวันนี้ว่าเวรป.1 ป.2 ป.3 ป.4 เออไม่ใช่มั้งป.5 ป.6 ป.4 ป.5 ป.6 ไหมล้างจาน
ครับ
อ๋อ
มันจะเอามารวมกัน
สมัยพี่อ่างตรงนั้นเป็นอ่างใหม่ล้างที่อ่างใหม่นั่นเลย แล้วก็เอามา เฮ้ยแล้วก็มาควบตรงนี้ ควบตรงนี้นะ ไอเด็กไม่ดี
อ้าว
เด็กไม่ดีฮะอันนี้นะ
อะไรอะไรก่อนอะไรก่อน
ไหนบอกกบพาพี่ไปดูหน่อยเร็ว อันนี้บอกกบเราเลี้ยงเองหรือว่าไง
ครูเรียกครับ
ครูกับพาโรงเลี้ยงครับ
อ๋อดีดีนี่แหละบอกเลยว่าสมัยนั้นนะ ไอสมัยนั้นนะ เนี่ย เห็นรูนี่ไหม
ชอบมุดไป
เออใช่เหมือนกับพี่เลยที่สมัยนั้นก็คือมุดเข้าไปไม่รู้ว่ามุดเข้าไปทำอะไรแล้วก็ในนั้นมันมีอะไรก็ไม่รู้แล้วก็เพื่อนบางคนเนี่ยคือว่าเขาจะเข้าไปในเนี้ยเพื่อเหมือนกับว่าทดสอบจิตอะไรของเขาไม่รู้คือเข้าไปให้ไกลที่สุดแล้วบางคนก็ออกมาว่าเฮ้ยมีงูแสงอาทิตย์เจอนั่นเจอนี่
นั่งเล่น
ในนี้มีผีครับเคยเจอ ร้อน
เดี๋ยวเราเดี๋ยวอ้วนนี้เข้าไปให้พี่หน่อยแล้วเดี๋ยวพี่3 2 1ถ่ายแล้วก็พี่จะบอกคนดูว่าเฮ้ยทุกคนดูในรูนี้นะแล้วก็เดี๋ยวอ้วนเนี่ยก็โผล่หัวออกมา
อ้วน
ไปเข้าไป
มันจะอ้วนครับจริง
พูดเล่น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 ไม่เอาไหม
แต่มันก็อ้วนจริง
ไปอันตรายนะในนี้บางทีก็มีจริงๆมันมีเงินด้วยนะบางทีพี่เขาลง
ทดสอบ
ใช่
ไปแต่ละครั้งหนึ่งเนี่ยได้เงินเป็น10 บาท5 บาทเหรียญบาท2 บาทก็มี
ผมได้เป็นแสน
บาบอ ไงทุกคนพระที่ผมบอกว่าเขาย้ายไปตั้งอยู่ด้านหน้าตรงนู้นใช่ไหมแต่ก่อนจะเป็นเมื่อที่สมัยผมอยู่ก็จะเป็นลานปฏิบัติธรรมของนักเรียนนะนักเรียนก็ถึงวันศุกร์หรือว่าถึงวันเวลาอะไรที่จะต้องมาสวดมนต์ไหว้พระตรงนี้ก็คือมานั่งต่อแถวกัน120 คนก็ยาวไปนู่นละเป็นด้านหลังนะเป็นด้านหลังห้องอนุบาล1อนุบาล2สมัยก่อนแต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วมั้งผักบุ้งลอยฟ้าถุงเท้าลอยข้ามหน้าต่าง อย่าเนี่ย ตัวไหนดีตัวนี้ คือว่าหน้าเหมือนอยู่นะ
เหมือน
หน้าเหมือน
ผมไม่เหมือนครับไอ้นี่เหมือนครับ
อ๋อเป็นบ่อกบหมดเลย
มีบอกปลา
กบร้องยังไง
กบร้อง
โอ๊ะ
ห้องห้อง เล่นสไลเดอร์ครับ
ไหนทำให้พี่หน่อย มันเล่นจังไหน
สมมติอันนี้ผมใช่ไหม นะตอนเวลาล้างบ่อกบผมจะทำนี้
ทำไง
มันจะค่อยๆถลายลงไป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 
ไม่เห็นภาพ คือยังไงคือเอาตะกร้ามาเล่นหรือว่ายังไง
เอาคนไปนั่งแล้วก็
เอาคนนะครับ แล้วก็บางครั้งก็เอาเพื่อนมากิ้งครับ
เอาเพื่อนอีกคนหนึ่งมา กำข้างหน้าแล้วก็แบบวิ่งไปข้างหน้าลงไปนั่นครับ
อ๋อ เราลองทำได้ไหมพี่อยากเห็นภาพตอนนี้พี่ไม่
ไปดิ
ก็
เห็นภาพว่ามันเป็นยังไง
เอาเกรงใจครับผมอยากให้คนนั้นทำ
มาไหนลองทำเอาอ้วนทำหน่อยพี่ไม่เห็นภาพไงแล้วคนดูก็จะไม่เห็นภาพว่าเฮ้ยมันอะไรยังไงมันทำยังไงมันสไลด์ยังไง
มันทำเป็นผมทำไม่เป็น
ไหนฮะมันเล่นยังไงฮะทุกคนนะ
ไม่ด้วยกัน
ไป
ด้วยกัน นั่งก่อนเดี๋ยวผมนั่งหลังคุณนั่ง นั่งก่อนนั่งเนี่ย
เออ
จะหานั่งถุย
นั่งนะ
ทิ้งมานั่งก็เลยทิ้งเดียวให้หมด
ลง
ทิ้งลงก่อนขาใจ
นะครับมันจะเป็นประมาณนี้ครับเหมือนรองเท้า
ไหน
มันจะค่อยๆไหลไปไหลไป
มันจะไหลไปนะครับ พี่เอารถเข้าตรงไหนครับ
ก็ตรงนี้ไงประตู
แล้วพี่เอายังไงอ่ะมันล็อก
มันล็อกนะพี่
พี่เข้ายัง
ก็ยกรถข้ามไงก็เห็นไหม
บ้าเลย
พี่ก็ยกข้ามมา
ฮะฮะ
แรงเยอะเกิน
ไม่เชื่อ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 
แรงเยอะเกินพี่
ฮะ
นี่ก็คือโรงเรียนบ้านปางหมอปวงนะเป็นโรงเรียนเดิมที่มาแล้วก็มาพบเจอน้องๆเขานะฮะที่ขับรถซิ่งพุ่งตรงเข้ามาหาเราเลยนะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะกดติดตามช่องหมีเที่ยวจอมป่วนแล้วก็ TikTok หมีเที่ยวจอมป่วนไว้ด้วยนะครับแล้วคลิปหน้าเนี่ยผมจะพาทุกคนไปที่ไหน ไว้รอลุ้นนะฮะ เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมึงรีบนั่งดิเฮ้ย รถยิ่งแรงอยู่ไหมนั่ง
ไม่งั้นก็เดี๋ยวกูขับเอง
ไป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 
เอาไว้เดี๋ยวกูขับเดี๋ยวกูขับเดี๋ยวกูขับ
สวัสดีครับผมกลับแล้ว